5 นักเตะน่าเลือกแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกวีคที่ 28 เริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู วูฟแฮมตันมีโอกาสดีที่จะเก็บคลีนชีททั้ง 2 นัด เพราะจะเล่นในบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซและวัตฟอร์ด โดยโชเซซาคือผู้รักษาประตูที่ทำแต้มมากที่สุด 115 คะแนนคู่กับเอเดซอนของแมนซิตี้ในเวลานี้ รวมถึงมีค่าตัวแค่ 5.3 เรียกว่าตำแหน่งนี้ไฟบังคับต้องมีเลย มากันที่ตำแหน่งกองหลัง เชลซีเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมจากโปรแกรมที่เจอเบอร์ลี่และนอริชสองทีมที่มีเกมรุกแย่ที่สุดในลีกเวลานี้ โดยหลายคนอาจจะชอบอันโตนิโอ ลูนิเกอร์ แต่ส่วนตัวอยากแนะนำติอาโกซินวามากกว่า เพราะแต้มน้อยกว่า 8 คะแนนและค่าตัวถูกกว่า 0.5 ส่วนตำแหน่งกองกลางขอส่งโจวิล็อกเข้าประกบอีก 1 สัปดาห์ หลังทำผลงานน่าประทับใจยิง 2 จ่าย 1 ใน 3 เกมหลังสุด และมีโอกาสยิงถึง 13 ครั้ง เป็นการยิงในกรอบเขตโทษ 8 หน วีคนี้นิวคาสเซิลเล่น 2 เกมเจอไบรตันและเซาท์แฮมป์ตันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ลุ้นมหาเทพวิลล็อกองลงอีกสักวีคไหวอยู่ อีกคนที่กระแสมาแรงมากๆก็คือฟิลิเป้ คูตินโญแม้ 3 เกมหลังสุดจะแผ่วไปบ้าง แต่รวมๆก็เป็นตัวเลือกที่ดี หลังยิงไปแล้ว 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ใน 6 เกมที่ลงสนาม ที่สำคัญเจ้าตัวมีส่วนกับเกมรุกของวิลล่าอย่างมาก มีโอกาสยิงไปแล้ว 14 ครั้ง สร้างโอกาสให้เพื่อนอีก 8 หน วีคนี้สิงห์ผงาดเล่น 2 เกมเปิดบ้านพบเซาท์แฮมป์ตันและไปเยือนลีดก็ไม่ยากเท่าไหร่ ปิดท้ายกันที่ตำแหน่งกองหน้า ชั่วโมงนี้เชอดัมถือเป็นตัวเลือกที่เข้าทางเลย หลังทำไปแล้ว 27 คะแนนจาก 4 เกมหลังสุดจากการยิง 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ โดยเซาท์แฮมป์ตันที่กำลังฟอร์มแรงชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุด มีคิวเตะ 2 เกมเจอแอสตันวิลล่าและนิวคาสเซิลอันดับต่ำกว่าท็อป 10 ทั้งคู่ ยังไงก็สู้ได้สบายอยู่แล้ว